All the other kids with the pumped up kicks, you better run, better run, faster than my bullet.
โอเคครับก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็ผมช่อง StingyTheGame ครับ วันนี้นะครับก็เรามาอยู่ในเกม Roblox นะฮะ ตอนนี้นะฮะเราอยู่ในร้าน ขายเนื้อมนุษย์นะฮะ โอ้โหอยู่ในร้านเนื้อมนุษย์นะฮะ โอ้โหสุดสยองจริงนะครับ ตอนนี้ฮะเราต้องหนีออกจากที่นี่กับเอ่อคุณลุงคนที่ขายเนื้อมนุษย์นะฮะ ต้องรีบออกจากที่นี่ก่อนว่า คุณลุงคนนี้น่าจะอันตรายมากนะฮะ อุ้ยนี่มันเนื้อมนุษย์นี่ห้ามโดนเลยนะฮะ กระโดดข้าม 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 กระโดดข้ามไป กระโดดข้ามไป โอเคเรียบร้อยนะฮะ แล้วก็ checkpoint นะฮะ ต่อไปน้ำแข็งนะฮะ ข้ามดีๆนะฮะ อันอันตรายนะฮะ โอเค เรียบร้อยนะฮะ นี่ค่อยๆข้าม ค่อยๆข้าม โอเคค่อยๆข้ามนะฮะ ก้อนน้ำแข็งนะฮะ เรียบร้อยนะ checkpoint นะฮะ ได้แล้ว อุ๊ย นี่มันเนื้อไก่มนุษย์นี่ เอ้ย ห้ามเนื้อ ห้ามโดนเนื้อมนุษย์ โอเค เรียบร้อยนะฮะ กี้เราโดนไปนิดนึงนะฮะ ก็เลยตายนะฮะ ไม่ได้โดนบ่อยนะฮะ ผมบอกไว้ก่อน checkpoint นะ แล้วก็ลงบันได โห นี่มันน้ำแข็งนี่ นี่มันน้ำแอร์ใน ในแอร์ในตู้แอร์นี่ ต่อไป กระโดดข้ามไป กระโดด กระโดดข้าม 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 เรียบร้อยนะฮะ อุ๊ย โอ้โห นี่มัน เนื้อมัน นี่มันมนุษย์ไส้ เนื้อมนุษย์ไส้กรอกนี่ ไส้กรอกมนุษย์ โอ้โห ไม่อยากกินดีกว่านะฮะ ไส้กรอกมนุษย์น่าจะอันตรายนะ แต่ไม่อยากกินอ่ะ เดี๋ยวฉันกินไส้กรอกธรรมดานะ โอเคนะครับ น้องๆหนูๆเฮ้ย เฮ้ยหวาดเสียวนี่สิ โอเค ตรงๆตรงๆ เราเดินดีๆ โอเคทุกคน โอ้โห นี่มันมีดสับนี่ แล้วมีเลือดด้วยนะฮะ โอเค เกือบไปแล้วนะฮะ โอเค ค่อยๆค่อยๆนะฮะ ค่อยๆ โอเคเรียบร้อย เดี๋ยวเร็วๆจะใกล้สุดท้ายอยู่แล้ว ไป โอเค เรียบร้อยนะฮะ หวาดเสียวเหมือนกัน โอเคนะฮะ โอ้ยนี่มันเนื้อมนุษย์นี่ เราต้องเดินผ่านห้ามโดนเนื้อมนุษย์นะฮะทุกคน แต่เราโดนไปแล้วนะฮะ เอ้ยแต่เราไม่เคยโดน แต่เราโดนมีดสับตาย ต่อไปให้เราเข้าช่องแอร์ใช่ไหม ไม่ใช่ใช่ปะ โอ้ยน่ากลัวนะครับ น้องๆทุกคน เอ้ย นี่มัน นี่มันอะไรนะเบคอนปะ อะไรเนี่ย ผมว่าเบคอนวะเนี่ยโอ้ยนี่มันเบคอนมนุษย์นี่ จำไม่ได้ว่าเขาเรียกไงกันนะ โอเคข้ามไปนะฮะ หวาดเสียว ปีนบันไดนะฮะ โอเค ต่อไปนะฮะ กดปิดไม่ได้นะฮะ ข้ามไป อุ้ยนี่มันเลเซอร์นี่ ข้ามไป โอเคข้ามไป โอเคข้ามไปนะฮะ หวาดเสียว โอ้โห นี่มันบัวนี่ โอเค เราข้ามไม่ได้แล้ว โอ้โห เกือบไปแล้ว โคตรยากนะฮะทุกคน โอเค เราต้องรีบไปเลยนะฮะ อุ้ย นี่มันท่อสารเคมีมาตรังสีนี่ เราต้องกระโดดข้ามไปนะฮะ โอเค เรียบร้อยนะฮะ อุ้ย นี่มันเลเซอร์นี่ เข้าไป แล้วก็กระโดดเข้าไป หวาดเสียว โอเค เราปีนบันไดนะฮะ เราต้องปีนบันไดเข้าไปนะฮะ แล้วก็ checkpoint นะฮะ โอ้โห นี่มันแคบ โอเค ข้ามไป โอ้ ตกเกือบตกเกือบตก กระโดดเหยียบไปเลย โอเค แล้วเราค่อยๆเดิน ค่อยๆ โอเค ค่อยๆ แล้วก็ checkpoint เรียบร้อย เข้าลิ้นตรงปากบัว โอเค เราเข้ามาแล้วนะฮะ เดี๋ยวนะฮะ โอเค เรา โอ้โห นี่นายแปรงฟันมาหรือเปล่าเนี่ย ปากเหม็นจัง เจ้าบัว ไปก่อนนะเจ้าบัว หยุด โอเค เรียบร้อยฮะ เราหยุดแล้ว กระโดดแอปเปิล สีแดง แครอท สารเคมีห้ามโดนนะฮะ โอเค โอ้นี่มันกระดูกนี่ โอเคเราต้องข้ามกระดูกไปฝั่งนี้นะฮะข้ามไปแล้วก็ข้ามไปนะฮะเราข้ามไปแล้วก็ checkpoint นะฮะ เอาทางให้เราโดนหลอกแล้วนะฮะ โอเคนะฮะเราถึงแล้วนะฮะ โอเคเราถึงแล้วนะฮะ checkpoint นะฮะ เราข้ามไป เรากระโดดข้ามไปนะฮะ เอา โอเคเข้าไปนะฮะ โอเคเราเข้าได้แล้วนะฮะ อยู่ดีก็ตายเฉยนะฮะลื่นลื่นขี้นะฮะ อุ้ยเราออกมาจากทางตูดบัวนี่เหม็นมากนะฮะ เหม็นมากนะครับทุกคน เกิดพยายามกระโดดไปนะฮะ พี่มาก่อนพี่โอแมนเคยอยู่ที่นี่นะฮะ โอแมนเคยอยู่ในร้าน ลุงขายเนื้อมนุษย์นะฮะ ร้านลุงขายเนื้อมนุษย์นะฮะอ่ะเราปีนบันไดก่อนนะฮะ รู้สึกว่าเราก็โดนไปด้วยนะฮะ โอแมนก็ไม่ได้ช่วยเราเลยนะ เอาเอ้ยเอ้ย ท่าอะไรเนี่ย เอ้ย ท่าอะไรเนี่ยกระโดดข้ามไป ไป เปิดประตูนะฮะ ต่อไปนะฮะ เราก็ เรากระโดดข้ามนะฮะ ให้เรากระโดดข้าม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 นะฮะกระโดดข้ามนะฮะห้ามตายนะฮะถ้าตายก็แพ้เลยนะฮะ เอาลื่นลงมาเอาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ห้ามลื่นกระโดดข้ามมา จุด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 แน่ฉลาดไม่ อ๋อกาวมันลื่นนะฮะเราต้องกระโดดให้มันถึงนะฮะ เราฉลาดไงเรา ไอ คิว สูงนะฮะเราแต่เราฉลาดแต่คืออาจจะตายแหละ โหนี่มันเลือดนี่นะฮะ เลือดมนุษย์นะฮะ แล้วกระโดดข้ามไปนะฮะ แล้วก็ checkpoint นะฮะ โอ้โอ้เอา ลื่นอีกแล้วใช่ไหมเนี่ย อ่ะได้ เอา มันไม่ลื่นล่ะ ลื่น หยุดเออ เราต้องให้ผ่านได้นะฮะ กระโดดข้ามหมูไป โอ้ยตาย เรากระโดดข้ามหมูไปนะฮะ แล้วเรากระโดดข้ามหมูไปนะฮะ โดดสารเคมีด้วย สารเคมีอันตราย อุ๊ย กระโดดข้ามไป กระโดดข้ามไป แล้วก็กระโดดข้าม ในที่สุดเราก็ข้ามมาได้นะฮะ โอ้โห นี่เราถึง checkpoint หรือยังเนี่ย เราถึงแล้วนะฮะ อุ้ย checkpoint เราถึงแล้วนะฮะ ก็เราต้องปิดคลิปเลยนะฮะ ก็ใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe นะครับ ใครชอบ Obby นะ อย่าลืมบอกคอมเมนต์กันได้นะฮะ แต่สำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ เจอใหม่คลิปหน้านะครับ กับเจ้าเอ่อ map Obby นะฮะ ก็กับเนื้อขายลุงแบบนี้นะฮะ ก็ลาก่อนนะครับ เจอใหม่คลิปหน้าน้องๆนะครับ ก็สวัสดีครับ บ๊ายบายนะครับผม บ๊ายบาย